แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของเด็กๆ <coughs> ตอนท้องเต็มนอนอ้อนพี่ทองก้อนเหรอลูกว้าย ดูท่านอนอ้อนกันค่ะ น้องนอนทับแขนตั้งนาน นานมากเลยค่ะ ทำไมวันนี้มันอากาศเย็นเหรอลูก อากาศเย็นก็เลยขอนอนซุกพี่ทองก้อนใช่ไหม ใช่ไหมลูก อากาศเย็น เลยขอนอนซุกพี่ทองก้อน ที่นอนนิดเดียวจะเบียดกันนอนค่ะ ดูลูกๆของเรา อ้อนพี่ทองก้อนเสร็จมาอ้อนทองเติมต่อ ฮะ มาอ้อนพี่ทองเติมต่อเหรอลูก โอ้ดูท่านอน ดูของเด็กๆ เวลาที่พวกเขานอนแม่กิ่งชอบมาดูค่ะ เพราะว่าพวกเขาจะนอนกันน่ารักมาก ชอบซุกกัน ชอบซุกชอบกอดกัน พี่ทองเติมนอนนะ เดี๋ยวหนูแต่งตัวให้ ไปไปมามากลายเป็นทองเติมตัวเล็กกว่าทองเต็มค่ะ สาวน้อยของเรา สองพี่น้อง แม่ไปนอนอยู่มุมไหนไม่รู้ แม่กิ่งให้ดู แม่ทองเพิ่ม แม่ทองเพิ่มกับทองจันทร์พากันมานอนอยู่มุมนี้ ดู ไปนอนกันยังไงอะลูก ฮะ โอ้ นอนเป็นคนละมุมคนละมุมเลย นอนตรงโซฟา โซฟาที่แม่นั่งประจำค่ะ พากันนอนขดตัวคนละมุม เป็นความน่ารักของเด็กๆค่ะ ส่วนตรงนี้ ไม่ยอมหลับยอมนอน ถุงทองก่อนที่แม่กิ่งจะเข้ามาในบ้าน ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ พอดีแม่กิ่งทำงานอยู่ ถุงทองเรียก แม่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  เขาจะเรียกแม่งี้ตลอด เขาจะยืนเรียกอยู่ตรงหน้าต่างที่มันทะลุกันกับห้องทำงานแม่ค่ะ ไปยืนมองอยู่ตรงนั้น แล้วก็วิ่งมาตรงประตู รอแม่มาหา บ้านหลังน้อยก็พัง พังจนเหลือแค่ฝาข้างเดียวแล้วใช่ไหมลูก ฮะ บ้านพวกหนูพังจนเหลือฝาข้างเดียวใช่ไหม ตั้งให้มันเหลือ มันก็ ทำล้มหมดค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ฝาข้างนี้ข้างเดียวละ แต่ละคนดูสิเนี่ย โอ้ยกลัวแต่จะไม่สวยไม่หล่อกันเด็กๆบ้านนี้ พอตื่นมาก็แต่งตัวกัน ดูพี่ถุงทอง ทองหยิบ ทองหยด ทองเติม พี่ทองก้อน คนละมุมคนละมุมเลยค่ะ ส่วนสองคนนี้ยังไม่ยอมตื่น สองคนนี้ยังไม่ยอมตื่นแม่ทองเพิ่ม แม่ทองเพิ่มกับทองจันทร์ น่ารักมากมายลูกๆ มุมนี้จะเป็นพี่ทองแท้ค่ะ พี่ทองแท้มาหลับอยู่ตรงนี้ ข้างบนนี้ก็จะเป็น ทองแท่งกับทองมี ทองแท่งกับทองมี ไหนแม่กำลังกำไลทองเราอยู่ไหน นี่กำไลทองเราหลับอยู่ในกรง แต่กรงแม่กิ่งไม่ได้ปิดนะคะ ทองมาดไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน ความน่ารักของเด็กๆ พี่ทองแท้ของเราหลับอ้าปากหวอ หลับยังมีความสุขมากมายอ่ะลูกฮะโอ้แม่กวนเลยตื่นเลยใช่ไหม เนี่ยค่ะ เมื่อกี้แม่เสียงดัง นี้หลับต่อแล้วค่ะ พี่ทองแท้ แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของสองพี่น้องเขาค่ะ แมวขาวดำของเรา ทองหยิบกับทองหยอด ผมสองหนุ่มครับ ทองหยิบทองหยอดครับ มารายงานตัวครับ น่ารักมากมายเลยค่ะ